มาต่อกันที่ภาพยนตร์เรื่องอโยธยามหาละลวยนะคะ กับอีกหนึ่ง character ที่น่าสนใจมากๆ นั่นคือบทออิน เพื่อนซี้ของอสร้อยนั่นเองค่ะนำแสดงโดยน้องนิวตั้นปัณณภัสร์นะคะ ซึ่งน้องก็บอกเลยว่าเรื่องนี้ทุ่มสุดตัวเลยค่ะ อีกไม่กี่วันแล้วนะคะสำหรับภาพยนตร์โรแมนติกแอคชั่นความรักสายมูอโยธยามหาละลวย ที่จะเข้าฉายในโรงภาพยนตร์ค่ะ วันนี้ 90 สตาร์บันเทิงก็จะขอแนะนำตัวละครออิน รับบทโดยนักแสดงสาวนิวตั้นปัณณภัสร์นะคะ อีจีดาวยั่วตัวท็อปแห่งอโยธยา ที่เป็นทั้งเพื่อนสนิท และก็เป็นผู้ช่วยข้างกายของอสร้อยด้วยค่ะ ก็อสร้อยเนี่ยรับบทโดยโบเมลดานั่นเองนะคะ ซึ่งน้องนิวตั้นบอกเลยนะคะว่าเรื่องนี้เธอทุ่มเต็มที่สุดๆเลยค่ะ
เป็นคนแซ่บเป็นคนโดดเด่นอะไรอย่างเงี้ย ก็จะมีคล้ายตรงความที่ entertain อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือนิวจะเป็นคนที่สนุกสนานเฮฮาอะไรแบบเนี้ยที่แตกต่างก็จะมีในเรื่องของออินเขาจะเป็นคนที่ค่อนข้างเจนโลกอะค่ะ มีหนุ่มๆชื่นชอบเขาเยอะอะไรเงี้ยค่ะ เราก็ต้องพัฒนาตัวนี้
เอ๊ะ พี่ชายทางขวาส่งสายตาหาน้อง รู้ไหมว่าพี่จ้อง
ฝากทุกคนติดตามเรื่องอโยธยามหาละลวยนะคะ เร็วๆนี้ในโรงภาพยนตร์ค่ะ
ก็ไปติดตามชมความน่ารักนะคะของน้องนิวตันได้ในโรงภาพยนตร์วันที่ 2 ธันวาคมนี้นะคะ